กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ สิบห้า เฟซบุ๊ก หนุ่มน้อยคัมภีร์รหัสเพียร ห้าขีดสองสี่หนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ สิบห้า ที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม Arahaṃ sammāsambuddho <coughs> Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทานัสสิเมอัสสรณังอัญญังพุทโธนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรภูริสัทธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควติบทที่แปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหมโยปาหมโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติบทที่สิบยานีทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตลิเขสพเพวะภูตาสุมานาพันสุภวันตุอาโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานานิสาเมธาสพเพเมตะเมตังกโรธมนุสิยาปชายะทิวาจารัตโตจะหารันติเยพะริงตัสมาหิเนรขะทะ อัปปมัตตายังกิจจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังตรณะปณิตังนะโนสมัง สมังอิทธิตถาคเตนะอิทิอิทัมปิพุทเถรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุอายังวิราคังอะมะตังอปะ ปณิตังยะ ยะทัชชาคะสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมิทธิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโธปริวัต ปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัจยมุมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจัตตาริเอเต เอตานิยุคานิโหนติเตเต ทักขิเนยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนาสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมะนะโคตมะสา สานัมหิ เอปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถามุทานิพุติงพุทธนามา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยะทินขะยะทินทะขีโลปัฏฐติง ปัตตวิงสิโตสิยาจทุพพิ วาติปิ จทุพพิวาเตภิ อสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสา วาทามิโยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตาติกิจิปิเตโหนติ ผู้สัพปมัตโตนะเตภวังอัฏฐมะทะมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สหวัสสหวัสสะทัสสนะสัมปทายะตายัสสุธัมมาหิตา ชหิตาภวันติสกยะสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัจจะ ศีลัพพตังวาปิยะทัตถิกิจจิจตูหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอัทโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอัทโพโสตัสสะ ปฏิชทายะอภัพพติทิฏฐป ทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วนัมปะคุมเพพยาพุทธิตัดเคหิมหามะ หิมหานะมาเสปะทะมัสมิงคิมเหปทูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานะคามิงปะระหังปะระมังมิ ตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอตนะสัจเจนะสุวัติหนตุวโรวารัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอตนะสวะ สัจเจนะสุวัติหนตุขีนังปูรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะ ติเกภวัสมิงเตขีนีพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติเทไทรายถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติหนตุยานีทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาตาลิเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธัง นะมัสสามะสุวัติโหนตุ ยาธานิภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธัมมังนะมัสสามะสุวัติโหนตุยานิทังภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาต ตันอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังสังฆังนะมัสสามะสุวัติโหนตุบทที่สิบเอ็ดสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวระมะติงกันโตนิพุตโตจะตุวังภวะสัพเพติโยวิวัชชตุสัพพโรโควินัสตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง